ดู วันนี้นะคะผมได้อยู่ร่มตรงนี้ครับ เนาะดู เอาอะไรทำอะไรล่ะลูกทำอะไร ฮึ ทำอะไร ทำอะไรครับ โอ้ วิ่งไปตีกิ่งมะขาม ครับผม ถ้าน้องสดชื่นน้องจะเล่นประมาณนี้นะคะแม่แม่ไม่ว่านะคะเชือกเล็กเชือกใหญ่ เขาเรียกบอกว่าเล่นโกน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดู เวลานี้นะคะถ้าอาการอย่างนี้นะคะห้ามโซ่หลุด ห้ามโซ่หลุดห้ามหลุดโซ่ เฮ้ย อุ้ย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  อุ้ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหลื่น ลื่นเลย เขาเรียกช้างเล่นกลเนาะนะคะคุณแม่เขาจะเล่นประมาณนี้นะคะเพราะว่าสบายเนื้อสบายตัวนะคะเล่นได้ โอ้ ขัดขาเด้อโซ่ขัดขานะลูก เล่นระวังหน่อยครับ ไอ้ เฮ้ยเสียงแม่แม่ฟ้านี่เสียงแม่ฟ้าเลยแม่ฟ้าเขาก็จะใช้เสียงประมาณนี้ เออ <laughs> เออเตะเลย เตะเลย แต่ไม่กล้าชนรั้ว ดูน้องทะดูโชคมงคลก็เหมือนจะ นอนนะคะถ้าวิ่งชนรั้วก็กลัวพัง อี สนุกครับสนุกเดี๋ยวเสียงแม่ฟ้ามาแล้ว <laughs> แม่ฟ้าบอกว่าลูกทำอะไร เย่ ออกเสียงหน่อยลูกออกเสียงหน่อย อึ๊บโอ้ยมะขามเอ้ยมะขาม มะขาม <laughs> ผมไม่กินนะผมเล่น ถ้าหนูไม่กินไว้ทายายกินสุกนะลูก อืม จะปีนเสาเหรอ <laughs> จะปีนเสาเหรอลูก อืม ชึบไป <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยเต้าโชคมงคลด้วยนะคะ ขอบคุณครับผม